สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ นึกว่าช่างยังไม่มา มาอยู่เนาะ อ๋อ อิฐเขามาส่งแล้วบ่ เราไม่อยู่ เขามาส่งเนาะ
ตอนที่เราไปตัดหญ้าให้น้องวัว
มาส่งตอนที่เราไปตัดหญ้าให้น้องงัว ค่ะอิฐก็เข้ามาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เราไปเขาเอาอิฐเข้ามาส่งให้ อิฐไม่พอนะคะ ก็เลยสั่งเพิ่มค่ะ เอฟ ซี ฝนตกเขาว่าป้าแตนว่าสร้างมาแล้วบอกเขาว่ายังมีมาโอ้ฝนตกเสือใส่ภาค
มาสายนี่
มาสายเนาะ อ่ะนี่เด้ออัน อันนี้มาไหม เมื่อวานนี้หยุด เมื่อวานนี้หยุดไปหนึ่งวัน วันนี้ก็ทราบเฮิน
บอกว่าพรรษาอีกสิบห้ามื้ออีกแล้ว
ฮะ
สิบห้ามื้ออีกก็แล้วอีกอีก
สิบห้ามือออกพรรษาบ่
เฮ้ยยังวะ
ก็เลยว่ายังเดือนหน้าเดือนสิบเอ็ด
เดือนนี้โอ้ยโอ้ย
เออ
บ่เดือนพลบาท
แม้น
ยังอีกเดือนนึง
เบิดเดิน
อีกหนึ่งเดือน
บ่แม่นกบกินเดือนเมื่อคืนนี่บ่แม่นบ่
ฮะ
บ่แม่นกบกินเดือนเมื่อคืน
กบกินเดินเมื่อคืนนี่เขาเขาว่าพาเดี๋ยวลูกไปเบิ่งกบกินเดินเขาว่ามีมีคนจะนอน
มันมีเห็นแล้วมันขี้ฟ้าหลายเนาะ
เมื่อคืนนี่นะบ่
เออขี้ฟ้าหลายลุกมาเบิ่งอยู่เมื่อคืน
บ่
ลุกบ่เห็นแล้วมืดตึ๊บขี้ฟ้า
มัว
โอ
ทั้งหมด้
แปลว่ามีเห็นเนาะ
มีเห็นมันท้องฟ้าบ่โล่ง
อ่าลองฟ้ามีเปิด อืม
ลุกมาตีสองตีสองนี่มีแต่ขี้ฟ้าทั้งหมดนะ
เออ อันนี้นะ อันอันช้างอันเอาขึ้นสูงซ้ำเลยนะขึ้นปิดเลยบ่นั่นเลย
โย
ขึ้นขึ้นปิดเลยบ่อันนี้นะ
ไอ้
เพิ่นว่าเฮ้ย
อันนี้นะขึ้นจากพื้นนี้นะขึ้นไปสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ
นอกนั้นเพิ่นว่าสิใส่ระแนงบ่คงบ่ใส่
อ๋อเฮ็ดเปิดไว้
เฮ็ดเปิดเพิ่นว่าจะให้มันโล่งเพื่อ
คือคืออันนั้นเอ็ดคือเอ็ดเอ็ดแบบเดียว
มันจังบ่มืดนะ
แม้นมันจะมีมืดเนาะ
มันจังบ่มืดมันจังโล่ง
อืม แล้วก็เอ็ดต่อเลยบ่ทราบพร้อมบ่
จ้าพร้อมแล้วปูกระเบื้องพร้อม
ปูกระเบื้องให้พร้อม
ปูกระเบื้องผนังมันนี่นะผนังพร้อม
อืมเอาเอาจนแล้วบ้านนี่
เห็นแล้ว
โอ้ ค่ะย่างช่างก็เอา
ยังบ่อนเดี๋ยวลายมืออยู่
จนสำเร็จสำเร็จเลยช่างนี้จบเลยเนาะ
ยกเลย
จ้ะ ทำจบเลย สองเมตรห้าสิบแล้วก็สาบแล้วก็ปูกระเบื้องผนังห้องน้ำอีก พ่ออยู่บ่เงินค่อยเอาเฮอเจ้าน่ะ
พออยู่พอดีเลย
พอดีเนาะเอาค่อยยังละฟ้าเจ้าอีเด้อ เอาไปเฮอหมู
แล้วซื้อห้ามบ่
ซื้อห้าม
เพื่อหมูพร้อมบ่
แม่หมูบ้านอันลุงเต้า
ร้อยเออร้อยสิบร้อย
เล่าเล่าเล่าอันเฮอเอาไปเฮออันเฮอน่ะนะ
เออเดี๋ยวขึ้นก็
ห้ามนะ
เฮอเป็ดเฮอไก่ห้าม
กระสอบละสองร้อย
อืม
ตะกี้ร้อยห้าร้อยร้อยเดียว
ร้อยห้าสิบหกสิบเหลือ
ตะกี้กระสอบละร้อยเนาะ
เดี๋ยวนี้มันอึดมันอึดอันนั้น
ร้อย
ห้ามมันอึดยามนี่นะแมนอยู่
ทำเบิด
อืม
ดีเท่าคนไห้
ห้ามอึดดีแล้วเขายังเฮอเนาะ
ดีก็เจ้าให้อยู่
แล้วเขายังละฟ้าเจ้าซื้ออีเด้อเห็นมันได้ได้อีอยู่หรอวะ
บ่ได้อยู่ว่ากัน ออกไปก็บ่ดีแล้ว
ขอขอขอนะ เอามาเฮอโง่เฮอหมูเฮอเป็ดเฮอไก่ว่ะเนี่ยหลายอัน เอาไปเฮอบ้านลุงเต้า เฮ็ดเฮ็ดไปนะได้อีอยู่เนาะ เออเออค่อยยังฟ้าเจ้าอี
คือไข่เจียวไข่ตุ๋นบ่
เออเฮอไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ต้ม ทั้งเป็ดทั้งห่านแล้ว
เอามาค่อยกระสอบหนึ่งเด้อ
ได้ไหม เจ้ามาเฮอเผอเฮอปะ
เอามาค่อยกระสอบหนึ่งเด้อ มาโง่
งูมันมีกี่ มันยังละกินบ่
ไม่ได้กินหัว
บ่
มันมันยัง
ค่อยเอาเฮอกินเมื่อวานนี้แล้วมันเลยไม่กินเอ็นั่นเริ่มมันยังละกินนะฮะ
ต้องผสมหัวอาหารตัวพวกนี้
ผสมหัวอาหารอีกบ่
เออ
นั่นผสมหัวอาหารอีกแล้วเฮ้ย ป้าดาเอ้ยเอออะจ้ะ เห็นเจ้าเอาเฮอ
โอ้ เหนือใหญ่
ว่าละฟ้าว่าละไม่ได้ละได้เราพัดยังได้เอามาเฮออยู่แล้วโอ้โห ต้องผสมหัวอาหารเนาะ มันยังละกิน ค่อยเอาเฮอมาแล้วค่อยเราไปป้าไว้แล้วมันเลยดมจื้อๆเชื่อแบบบ้าอยู่เอามันคือไม่กินค่อยว่า
เอ้าเมื่ออัน
มันคือแก้วละกิน
ฮะ
เมื่อก่อนคือแก้วน่ะกิน
เออ
บ้านนี้พันเอาห้ามเฮออ่อนๆพันไม่กินเอามันเป็นไปเลย
โง่ค่อยนะมีบ่กระสอบ
บ่ โง่
เออ
โง่ค่อยก็กินอยู่ในแต่บ้านนะ
กอย กอยเกลือนกอยเสื้อน้ำนี่ก็กินคือหมูนี่ละ
เนาะ
เริ่มแรกมันเลยไม่กินเนาะ
เออเริ่มแรก
โอ้เอาก้างน้ำตาลมาผสมโอ้
เริ่มแรกมันไม่กินใช่
ต้องไปซื้ออันนั้นอีกในประดาเออก้างน้ำตาลอีก
เกลือ
เออ
เอาไป
มันเนี่ย
เอามาผสมเพราะมันกินมันยังละกินมันกินแล้วก็ยาม
กากน้ำตาลกากน้ำตาลมันหอม
แม่น
ผสมข้าวน้ำตาล
เออผสมกากน้ำตาลผสมหัวอาหารแล้วก็ไปหาซื้อเกลือก้อน
โอ้ คือขี้ท่าบ่
พร้อม มีเกลืออัน แดงเกลือขาวนะอันก้อน
คือขี้ท่า
นี่แม่นก้อนที่มันเป็นก้อนที่เขาห้อยนะ
โอ้ คือ
เกลืออันนั้นเกลือบำรุง
คืออยู่ร้านเขานำบ่
เออ เออ
เป็นก้อนนำบ่โอ้
ได้ยี่บ่ลุงโอ้ยอ้ายเราลืมเนาะอ้าย
เกลือบ่
เออ
เกลือก็มีแล้ว
ฮะ
ปลาตัวเกลือประมาณ
เอา
นี่
ตัว
มา
แม่นเกลืออันที่เขาห้อยอันบำรุงโง่
พูดนี่ตัวเกลือ
อ้าวพูดแล้วร้านค้าพูดแล้ว
นไหม
มีร้าน
<laughs> อันนี้เราไปซื้อเฮ้อซื้อ
อ๋อ
ก็อยู่ร้านค้าพูดแล้วนะ
มีคิดว่าเห็นทางทางผ่านมาที่ปากซื้อสันดอก
เออ
อือหือ
ซื้อมามาไว้มาไว้ถึงก้อนถึงดอก
อืม
เกลือเกลือ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีแต่สามเท่านี่ละเฝ้าหน้ากับสุเจ้า <laughs> เข้าไปเมื่อ
จังก็สามเท่าสิ
อ่า
อันสวก็สามเท่า
เฝ้าหน้าก็สาม ผู้หนึงมีเท่าน้ำดอกแอนแฟมิลี่มีเท่าตัวทุกค่อยนี่แหละ
ก็ยังไม่เท่าเด้อ
เออเขายังมีเท่าเด้อ
เผาไปนาละ
<laughs>
เผาไปนา
เท่าไปนาบ่
อืม
<laughs>
อันนี้นุ่มไปนาได้เนี่ย
อืม
มีแต่สร้างสร้าง
อันนี้ตัวดำแล้วอันนี้ผม
ฮะ
ย่อมก็ย่อมไม่ได้แพ้
อ่า
โอ้แต่แต่มือขาวเลยว่ะ
อ่า
ย่อมได้ไปใครอยู่มีย่อมได้ปลาปูปลาโปก
เขาว่าอัน เขาว่ามือนุ่มผัดไม่ได้อันไม่ได้เงินกินบัดได้เงินกินผัดกินไม่ได้ผู้เฒ่า เขาก็คลำ
พ่ออย่าเท่าเลยเหรอ
<laughs>
เอาเลย หมดเวลาของมัน
อืม
มันนักขึ้นมาเลย แห้งเถาแห้งเป็นตะหิ
อืม
เรื่องคนบ่ไหนคนสบาย คนสบายยังแดงกันหุ่นอยู่
เนาะเห็นผู้เอ็ดเวนี่น่าเห็นผู้เลอเอ็ดเวนี่มันมีคือคนเขาอันนั้นได้
วาย
เขาสำบายนะเขาไม่ได้เอ็ดเวหน้าแดงหุนๆบัดเฮาโคเวนี่แอวก็คือเบลไปแล้วเอ็ดเวหลาย
เอาเร็ว งาน
แอวเบลแอวกงไปแล้ว
ที่กันกับที่กันหรอ
แม้น คือเจ้าคือนายคือผู้คือซ่าเขานั่นแหละเขาไม่ได้ทุกข์
ของเขาก็แดงกันหุ่นอยู่นี้
เออเขายังเขายังหนุ่มอยู่ได้
เขาไม่เคย เลยทับลง หน้า
เฮาไทยให้ไทยหน้าดำให้ดำหน้าเนี่ยโอ้ยแอวคุดแอวทรงละ
งานหนักเลย
อ่า
ข้าราชการงานหกเจ็ดเจ็ดสิบแล้วโธ่
เออเขายังเขายังปึงอยู่
แต่งตัวไปให้พอฮัดพระบาทสมน้อยพอแล้ว
แมน
ซุ่มพอ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดี